พะแพ่ม พะแพ่ม Good morning everybody อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน น้าอ้วน ก๊วนยิงปลาสองมาแล้วจ้า น้าอ้วน ก๊วนยิงปลากลับมาแล้วครับ กลับมาประจำการครับ หลังจากที่หายไปหลายวันดีดักนะจ๊ะ กลับมาแล้วพร้อมกับนี่เลยครับ ที เอส เก้าหนึ่ง ว้าวนะจ๊ะ เว็บนี้ที่น้ากำลังเล่นอยู่นี่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจนะจ๊ะ อยากมาเล่นเว็บเดียวกับน้านะจ๊ะ เว็บนี้เชื่อใจได้เรื่องเบิกเรื่องถอนนะครับ ได้แน่นอน ไม่มีบิดพริ้วนะจ๊ะ ทักไปได้เลยครับที่ แอท ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ และยังมีเครดิต มีโบนัสแจกด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวรอติดตามนะว่าอะไรยังไงนะครับ อ่ะ มาครับ เช้านี้นะก็ อยู่ที่ทุน สี่ร้อย นะครับ สี่ร้อย มา อย่างที่บอกครับ ช่องนี้นะครับ น้าอ้วน ก๊วนยิงปลาสองนะ จะเล่น Fishing God อยู่ที่ช่องนี้นะครับ ก่อนอื่นเลย กดกระสุนลงไปก่อนนะครับ มีสักพันนัดก็จะยิงที่ ศูนย์จุดสี่ นะ มา ขอเริ่มเอาฤกษ์เอาชัยด้วยกัน ไอเทม จะได้ไอเทมไหน มา มา มาลองดูซิกระสุนฟรีได้ไหม หรือปลา หรือกับแมงกะพรุน หรือถุง หรือปลา ไม่ได้สักอัน โต้ <laughs> อันนี้ไงได้ปุ๊บเลย เออ อุตส่าห์บอกว่าเอาฤกษ์เอาชัย เอาฤกษ์เอาชัยอะไรวะ ไม่มาเลย เออ มาแล้ว เมื่อคืนก็เทพบุตรวงล้อหมุน ตอนเช้านี่ได้ปูวงล้อมาอีกแล้ว หมุนสวยๆ นี่ หมุนสวยเยี่ยมลงมาอีก เออ โอ้โห สุดยอด ความเป็นเทพบุตรวงล้อหมุนยังไม่หมดไป อ้าว อ้าว แต่ก็ยังดีก็ยังได้คูณร้อยมานะ เออ เอาสิ เมื่อคืนนะครับ ถ้าใคร ถ้าใครได้ดู คลิปของนาแล้วนะ เล่น Fishing War นะนะ ก็เป็นเทพบุตรวงล้อหมุนนะ นี่เช้านี้ยังต่อเนื่องมา ยังมีความสามารถในการเลือกหมุนได้ดีๆอยู่ เออ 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 เอาสิ ดีอยู่ ใช้ได้ เอา เอา รับเสด็จ รับเสด็จ
Congratulations, you are rich.
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
All the wealth of the ocean belongs to you.
เนี่ยครับในการเล่น
You can become a king now.
Fishing God นะ Fishing God เล่น God นะ ถ้าเกิดราชามังกรนะครับ เสด็จมาแล้วเนี่ย แล้วเรายิงแล้วแตกรัวๆ แช่ต่อได้นะ เออ แช่ต่อได้ แต่ถ้าไม่แตกรัว ย้ายตัวนะ นะบอกเลย นะ แนะนำว่าให้ย้ายตัวนะครับ เอามาตัวอื่น ย้ายไปเรื่อยๆนะครับ อย่ายิงแช่เอาได้อีกแล้ว เอ้ย อะไรกัน นี่ได้ปืนฟรีสองทีติดอะไรร้อยนัด เอา เอามา มา มาดูกันร้อยนัดจะทำเงินได้เท่าไหร่ ปลาทอง ปลาทอง ปลาทองมาแล้วสิบสี่โลมาฟ้าดีไหม มา มังกรเนี่ย มังกรทองมา ย้ายไป แตก โอ้โห ไม่แตกเลยเว้ย เออ เอา มันมาแตกตอนนี้ ไม่เป็นไร ให้มันคิดยิงมา มังกรคราวนี้แตกมานะ เมื่อกี้น้ายิงเยอะแล้วนะ แตกทีเฮ้ย โอ้ไม่ใยดี อันนี้เขาเรียกไม่ใยดีอ่า มา เออ เออ นี่มันแตกรัวรัวรัวมาอีกรัวมาอีกรัวมาอีก มองตัวอื่นไปด้วยนะ มองไอเทมตัวอื่นไปด้วยนะครับ ว่ามีหรือไม่มีนะ เออ แล้วค่อยย้ายเป้า แต่ถ้าไม่มีไอเทมก็ เออ ให้มันแช่ยาวๆนี่ไป เอามา มาแล้ว มาแล้ว วาน วานมา โอ้ แต่อันนี้ยังแตกอยู่ ข้างบนยังแตกอยู่ ยังแตกอยู่ ไปวานบ้าง ย้าย อ่ะ แตกไหม ไม่แตก ก็แตก โอ้โห นี่มันว่าจะย้ายแล้วนะ เอาไปวาน เออ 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 อ้าว เปลี่ยนน้ำ ในระหว่างที่เปลี่ยนน้ำครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะจ๊ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เอากดผิด ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ ท่านใดนะจ๊ะที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ และยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าว มีโปรพิเศษสำหรับท่านมาแล้วนะครับ โปรฝากไปเลยนะครับ โบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าท่านฝากแค่ สามร้อย นะ ได้โบนัสทันที หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โอ้ย ฝาก สามร้อย ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้เครดิตไปยิง สี่ร้อยห้าสิบ บาท เยี่ยมจริงๆ ช้าอยู่ใยครับ ทักไปเลย at ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะจ๊ะ และสำหรับท่านที่เป็นสมาชิกของ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องกังวล มีโปรสำหรับท่านนะครับ วันที่ สี่ ธันวานี้ ตอนนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่สาม เอ้ย วันนี้วันที่สองดิใช่ป่ะ เออ วันที่สองนะครับ วันที่สองละ วันที่สองละ วันที่สี่นี้นะ ฝากแรกของท่าน ฝากแค่ สิบ บาทนะ ฝากแค่ สิบ บาทนะ รับโบนัสไปเลย อีก หนึ่งร้อย ที เอส เก้าหนึ่งร้อย คูณให้เลย สิบ เท่านะครับ เป็นอีก หนึ่งร้อย โปรพาพ่อเที่ยวนะครับ เตรียมทุนไว้ให้ท่านสำหรับเอาไปทำกำไรเพื่อพาคุณพ่อเที่ยวในวันที่ ห้า ธันวานะจ๊ะ อ่า เพราะนั้นรีบเลย ท่านไหนที่ยังไม่ได้เป็นสมัครสมาชิกกับ ที เอส เก้าหนึ่ง ว้าว รีบไปสมัคร ท่านไหนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว รอไปเลยครับ วันที่ สี่ มีโปร ฝากสิบได้ร้อยโอ้โห คุ้มยิ่งกว่าคุ้มว่ะ นะบอกเลย เออ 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 แตก แตก แตกรัวๆอย่างนี้ กระสุนฟรีแตกรัวๆอย่างนี้เขายังชั่ว
Golden Fortune
เอามาเลือกหน่อย เลือกหน่อย อันนี้ล่ะ
Wealth and prosperity belongs to you.
เออ โอ้โหเยอะสุด แต่ แต่อันเนี้ยครับ ถ้าใครดู Fishing War ของน้านะ น้าจะมีทฤษฎีที่ซองซองแซงนะ
Favor you, lucky one.
แต่ว่าอันเนี้ยนะว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ ไม่ work กับทฤษฎีซองซองแซง ทฤษฎีซองซองแซงนี่เหมาะสำหรับของ Fishing God เอ้ย Fishing War อย่างเดียวนะครับ
That was awesome.
เอ อ ดูสว่างได้ไหมเอาได้ปากทอง เออ มาอีกแล้ว
Golden Fortune
มาอีกแล้ว จุดเดิมไป เลย
Enjoy this battlefield
โอ้ย โอ้โห แม่ สูงสุดกับต่ำสุด เขาเรียกว่าขึ้นสุดลงสุด ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิด เอามา มา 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 ขอ ขอ ขอหน่อย ขอหน่อย เออ อุ้ย นี่ไง เยี่ยมครับ มังกรแตก แปดร้อยแปดสิบแปด ไปเรียบร้อยแล้ว น่าจะ แปดร้อยแปดสิบแปด นะเมื่อกี้ถ้าน่าจำไม่ผิด สามร้อยห้าสิบ เออ เอาเหอะ ยังไงก็ แต่น่าจะ แปดร้อยแปดสิบแปด ทะลุเป้า ทะลุทะลวงครับ เข้ามา สี่ร้อย นะจ๊ะ ออกที่ แปดร้อยแปดสิบสี่ นะครับ เท่ากับบวกมา สี่ร้อยแปดสิบ อ่ะ โอ้ กำไรทะลุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปอีกนะจ๊ะ สุดยอดเช้านี้นะครับ เออ อ่ะ ก็อย่างที่บอกครับว่าตั้งเป้าไว้นะครับ ตั้งเป้าไว้แล้วก็ทำให้ได้ให้ถึงเป้า หรือว่าถ้าเสียแล้วก็หยุดนะจ๊ะ เออ ปลามีให้ยิงทุกวัน วันนี้นะไปก่อนนะจ๊ะ